จะต้องมีการผ่าตัดเปลี่ยนตับเนี่ยก็คงจะเป็นโรคจากมีตับแข็งนะฮะแล้วก็ไวรัสตับอักเสบซึ่งเป็นผลต่อการทำให้เกิดมีตับมีวิสัยทัศน์พันธกิจที่เราตั้งไว้ก็คือด้าน การบริการการศึกษาและการวิจัย การผ่าตัดตับเนี่ยก็คงมีจากการผ่าตัดจากคนที่เสียชีวิตแล้วก็คนที่มีชีวิตอยู่นะครับก็เรียนทุกท่านว่าวันนี้ก็คงเป็นความภาคภูมิใจของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราในการ
นายแพทย์บรรณกิจโลจนาภิวัฒน์นะคะที่ได้ให้เกียรติกล่าวเปิดนะคะแล้วก็กล่าวต้อนรับ
การผ่าตัดเปลี่ยนตับหรือว่าปลูกถ่ายตับเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพลักษณะว่าตับทั้งตับออกไปนะครับแล้วก็เราก็จะเอาตับของผู้บริจาคนะครับถ้าส่วนรูปขวามือขวาล่างนี่ก็หลังจากที่เราเอาตับ เข้าไปแล้วเราก็เชื่อมต่อพวกเส้นเลือดแล้วก็เส้นประสาทอันนี้สามก็จะเป็นภาวะผิดปกติแต่กำเนิดนะครับซึ่งพวกนี้ก็ก็จะเป็นกลุ่มพวกคนไข้เด็ก สมองไม่ทำงานแล้วนะครับอีกไม่กี่วันคนไข้ก็จะถึงกับเสียชีวิตซึ่งทางการแพทย์เราก็จะถือว่าผู้ป่วยเหล่านี้เนี่ย เอ่อเป็นผู้ป่วยที่เสียชีวิตแล้วนะครับจะเด่นจะเด่นทางภาคอีสานนะครับ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นไม่ใช่ว่าผู้ผู้รอเปลี่ยนอวัยวะเนี่ยจะได้รับการปลูกถ่ายตับเพราะว่าผู้ป่วยก็อาจจะเสียชีวิตก่อน ซึ่งก็จะมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ก็มากขึ้นอย่างช้าๆนะครับก็ประมาณสองร้อยกว่ารายต่อปีรอปลูกถ่ายอวัยวะของผู้ป่วยที่รอเนี่ยก็จะเสียเวลาในการรอประมาณเกือบๆหนึ่งปีประเทศไทยอยู่ รวมถึง ตับของผู้บริจาคอาจจะไม่สมบูรณ์เพียงพอวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ย พวกเราจึงมุ่งเน้นนะครับมุ่งเน้นเพิ่มศักยภาพ
เล่าให้ทุกท่านฟังทุกท่านฟังนะเกี่ยวกับเรื่องการปลูกถ่ายตับ จากผู้ผู้บริจาคที่มีชีวิตนะฮะโดยเป็นประสบการณ์จากของคณะแพทยศาสตร์ที่อาจารย์อานนท์ได้นำเรียนไปนะครับมีสองวิธีนะฮะแต่การปลูกถ่ายตับวิธีนี้เนี่ยโดยเฉพาะในกรณีที่ผู้รับเนี่ยเป็นขอโทษนะครับนี่คือตัวอย่างของการการปลูกถ่ายตับเดี๋ยวผมขออนุญาตแพนกับภาพไปขอย้อนสไลด์กับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมการผ่าตัดประเภทนี้เนี่ยมันถึงซับซ้อนผู้บริจาคที่เป็นภรรยานะฮะแล้วก็ผู้รับที่เป็นสามีนะตอนนี้ปลูกถ่ายมา ครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราเริ่มมีการผ่าตัดปลูกถ่ายตับนะจากผู้มีชีวิตเนี่ยตั้งแต่ช่วงประมาณปี สองพันเก้า นะผู้บริจาคสมองตายกับผู้บริจาคที่มีชีวิตเนี่ยก็จะพบว่าแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะอย่างกลุ่มเส้นสีเขียวเนี่ยนะฮะนี้นะก็จะเห็นได้ว่าการผ่าตัดด้วยเทคนิคนี้เนี่ยสามารถลดระยะเวลาการรอคอยแล้วก็ช่วยชีวิตคนไข้ได้สารแรกในประเทศไทยนะครับที่รายงานนะว่าการผ่าตัดของเราเนี่ยทำให้คุณภาพชีวิตของผู้บริจาคเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะ รวมถึงในห้องผ่าตัดก็ยังมีวิสัญญีแพทย์นะครับที่ต้องมีความชำนาญในการ ดมยาสลบนะฮะก็มีเทคโนโลยีมากมายนะครับเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงที่เอามาใช้ว่าเช่นการการวัดการแข็งตัวของเลือดในห้องผ่าตัดทั้งหมดก็เป็นการ ใช้เทคโนโลยีนะฮะที่ที่ดีที่สุดที่เรามีนะครับเพื่อที่จะทำให้เกิดประโยชน์กับคนไข้นะอันนี้ก็เป็นช่วงที่เราผ่าตัดใกล้จะเอาตับออกมาเสร็จแล้วนะครับอาจารย์นายแพทย์วรกิติลาภพิเศษพันธ์นะซึ่งอาจารย์จะได้มาเล่าให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับเรื่องการผ่าตัด
การผ่าตัดเนี่ยเป็นลักษณะการผ่าตัดที่ไม่ได้ซับซ้อนมาก เป็นการตัดตับออกแค่บางส่วนนะครับ ครับลักษณะบาร์สีเขียวเนี่ยจะเป็นการผ่าตัดตับทั้งกลีบนะครับ เป็นการผ่าตัดตับกลีบซ้ายหรือกลีบขวาออก อันนี้เป็นเป็นลักษณะการผ่าตัดตับผ่านการส่องกล้องนะครับ ผ่าตัดตับผ่านการส่องกล้องเนี่ยทำอย่างไรนะครับ เครื่องมือที่ พัฒนามากขึ้นทั้งอุปกรณ์ในการหยุดเลือด อุปกรณ์ในการผ่าตัดตับ และอุปกรณ์ในการแสดงกายวิภาคของตับ ครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ยังมีการจำลองตับเป็นสามมิติออกมานะครับ เพื่อดูว่าข้างในตับเนี่ยมีหลอดเลือดอะไรบ้างที่เราต้องไปเจอ เครื่องมือที่เห็นนะครับ เป็นเครื่องมือในการกรอตับนะครับ จะกรอเนื้อตับออก แล้วก็เหลือเพียงเส้นเลือดไว้ให้เราเห็นให้อย่างชัดเจนครับ เป็นรูปที่ที่แสดงถึงการผ่าตัด เพื่อเก็บเส้นเลือดเนี่ยนะครับ เก็บเส้นเลือดที่สำคัญที่ไปเลี้ยงตับกลีบขวา จริงๆเราเห็นลักษณะหลอดเลือดเนี่ยชัดเจน แล้วก็อุปกรณ์อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ที่เป็นอุปกรณ์ตัดเย็บอัตโนมัตินะครับ ก็สามารถตัดหลอดเลือดร่วมกับเย็บหลอดเลือดปิดได้อย่างปลอดภัยนะครับ การผ่าตัดชนิดเปิดมาเป็นผ่าตัดชนิดส่องกล้องได้นะครับ ก็คือเราไม่ต้องทำการฉีดสีดูท่อน้ำดี ความปลอดภัยทั้งต่อผู้บริจาคและผู้รับบริจาคเนี่ยเทียบเท่ากับการผ่าตัดเปิดนะครับผม
คนที่รับตับจากลูกสาวนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ ถ่ายปลูกถ่ายมาได้สี่เดือนกว่าแล้วครับ ก็ร่างกายก็รู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นเกือบเท่าเดิมแล้วครับ ผมก็ ไปทำงานไป ขับรถไปซื้อของซื้ออะไรได้หมดนะครับ แข็งแรงเหมือนเดิมครับ ก็ ขอขอบคุณทีมงานคณะแพทย์ที่ปลูกถ่ายตับให้ผมใหม่ ให้ผมได้มีชีวิตใหม่ ผมก็รู้สึกขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรขอบคุณลูกสาวด้วยที่ให้โอกาสพ่อได้มีชีวิตยืนยาวขึ้น อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกให้หลานต่อไปครับ
การผ่าตัดแบบสองกล้อง น้องเชื่อว่าคณะทีมแพทย์เชียงใหม่สามารถผ่าตัดผ่านกล้องโดยที่เราไม่ต้องกลัวว่าจะมีแผลใหญ่ แผลทำให้รู้สึกเจ็บหรือว่าไม่แข็งแรงหรือว่า กลับมาไม่สามารถใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม แต่บอกได้เลยค่ะว่ามันจะกลับมาเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเราใจเราสู้ ใจเราสามารถที่จะสู้กับอุปสรรคที่แบบแผลจะเจ็บ แผลเราไม่ต้องกลัวค่ะ คนที่จะปลูกถ่ายตับครั้งต่อไปหรือว่าคนป่วยที่จะบริจาคตับ ให้พ่อหรือว่า คนที่เราจะ คนที่เรารักอะค่ะ เราสามารถให้ได้ค่ะ เพราะว่า เหมือนมันเราต้องเชื่อในทีมแพทย์ท่านเก่งจริงๆค่ะแล้วก็ แผลผ่าตัดมันสามารถทำยังยังใช้ชีวิตปกติได้สามารถไปวิ่งได้ไปกินได้เพราะเราเพราะเรากินอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายตามปกติแล้วก็ปฏิบัติตามที่คุณหมอสั่งเราก็สามารถอยู่ได้ จนถึงทุกวันนี้ค่ะ ถ้าทำอะไรให้พ่อได้ก็อยากจะทำชีวิตหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวถ้าเราไม่เราไม่มีพ่อไม่แม่เราก็ไม่เกิดมาอยู่ทุกวันนี้เราไม่มายืนอยู่ตรงนี้แล้วเราไม่มีชีวิตที่ดีอยู่ทุกวันนี้ค่ะอยากขอบคุณพ่อจริง
อันนี้คือคนไข้ที่รอผู้บริจาคที่สมองตายนะครับส่วนกลุ่มที่มี ผู้ที่จะบริจาคเข้ามาประเมินปุ๊บเราประเมินเราก็จะได้รับการผ่าตัดนะกลุ่มนี้ตอนนี้ที่สำหรับเดือนหน้าที่กำลังรอประเมินอยู่นี่ก็มีอยู่ครับกำลังกำลังประเมินอยู่อีกจะก็จะถูก ซึมซับไปในระบบก็สามารถเบิกจ่ายคืนได้นะฮะ
ชื่อสาลินีช่างเงินค่ะ อายุ สามสิบสี่ ปีค่ะ เป็นผู้ที่บริจาคตับให้คุณพ่อ ตอนแรกมาส่งพ่อทุกวันนะคะ ส่งส่งพ่อที่โรงพยาบาลทุกวันทุกวัน แล้วเจอคุณหมอแล้วคุณหมอก็คุยบอกว่าพ่อต้องเปลี่ยนถ่ายตับ เราก็บอกว่าถ้าเกิดเราบริจาคให้พ่อ จากที่พ่อต้องทำคีโมทุกเดือนทุกเดือนนะคะ มันก็ทำบ่อยๆ มันก็ไม่มีที่สิ้นสุด ก็เลยบอกว่าเออถ้าพ่อเปลี่ยนถ่ายตับพ่อก็จะได้อยู่กับเราไปตลอด เราเป็น pacer ของลำปางค่ะ เป็นนักวิ่งของลำปาง เราก็อยากที่จะยังใส่ชุดกีฬาอยู่ ก็เลยบอกหมอว่าอยากใส่ใส่ชุดกีฬาอยู่อยากไปวิ่งอยู่หมอก็บอกว่าได้เดี๋ยวผมจะผ่าให้โดยการส่องกล้อง แผลจะได้มีน้อย จะได้ไม่ต้องตัดกล้ามเนื้อของตัวเอง
ผมชื่อนายบุญยืนมีมานะครับ อายุหกสิบเอ็ดปี เป็นคนจังหวัดลำปางครับผม ได้มาเป็นคน เปลี่ยนถ่ายตับจากลูกสาวบริจาคให้มาได้สามเดือนแล้วครับ ผมเริ่มแรกนะครับที่ว่า ไปตรวจเลือดประจำปีนะครับ ตรวจเลือดแล้วเอนไซม์ตับขึ้นสูงครับผม ติดเชื้อไวรัสซีครับผม พอไปเอ็กซเรย์หกเดือนเอ็กซเรย์ดูทีก็ไปเจอมะเร็งตับอยู่ครับ หลังจากผ่าตัดรอบแรกอยู่ได้อีกประมาณสัก หกปีครับผม เสร็จแล้วก็กลับมาเป็นอีกข้างขวา คุณหมอท่านอาจารย์สมพลที่ลำปางท่านก็ผ่าตัดให้อีกรอบหนึ่งทีนี้ผ่าตัดแล้วก็ หายไปอีกสองปีกว่าเป็นอีกแล้วทีนี้หมอคุณหมอก็เลยไม่กล้าผ่าตัดแล้วเพราะตัดตัดไปเยอะหมอบอกท่านก็แนะนำให้มาฉีด คีโมเข้าตับครับผมพอดีหมอที่ลำปางก็อยากจะให้หมอเชียงใหม่วินิจฉัยต่อว่าจะให้รักษายังไงเพราะฉีดยังไงมันก็ไม่หาย ท่านก็แนะนำให้เปลี่ยนตับ พอดีมาเชียงใหม่ก็มาพบอาจารย์หมอพอดีท่านก็บอกเข้าคิวไว้ก่อนที่แรกจะฉีดยาแล้ว ก็เข้าคิวไว้ก่อนก็ได้บางทีก็เป็นปี ตลอดแต่ถ้ามีญาติบริจาคให้ ก็ได้เลย เป็นการปลูกถ่ายตับใหม่นะพอดีลูกสาวผมคนนี้ครับเขาก็ เต็มใจบริจาคให้ก็ไม่ได้คุยกันแกก็ว่าเอ้าให้ท่านให้ก็โอเคเลยคุณหมอก็ตรวจเริ่มวันนั้นเลยครับ
ก็หมอเขาก็ทดลองเป็นคนแรกก็เลยลองทำดูมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะพอกลับไปอยู่ที่บ้านเราก็เริ่มทำนั่นทำนี่ไปได้สักสองอาทิตย์เนี่ยค่ะสองอาทิตย์เราก็เริ่มออกไปไหนมาไหนได้แล้วค่ะแล้วเราก็จริงแล้วคุณหมอบอกว่าสามเดือนแล้วหมอบอกว่าค่อยค่อยไปเดินแต่เราด้วยความที่เราเป็นนักวิ่งอยู่แล้วเราเป็นนักออกกำลังกายเราเห็นคนที่หน้าบ้านเขาวิ่งกันเขาเขาวิ่งกันทุกวันเราก็อ่ะสองเดือนเราวิ่งเลยใส่ชุดเปลี่ยนชุดมาวิ่งเลยตั้งแต่เช้าเลยค่ะแล้วก็ เริ่มเล่นเวทเริ่มกระโดดเชือกทำทุกอย่างเออมันก็ไม่แผลมันก็ไม่เจ็บมันไม่มีอาการเจ็บไม่มีอาการป่วยอะไรเลยค่ะแล้วแผลมันก็หายดีแห้งเร็วด้วยค่ะ สามารถตัดไหมได้เร็วภายในแค่ไม่กี่วันเองค่ะแล้วก็แผลข้างในแล้วหมอส่องกล้องดูแล้วว่าแผลตับก็โตขึ้นปกติดีแล้วก็โตขึ้นได้ดีด้วยค่ะยิ่งยิ่งถ้าออกกำลังกายด้วยร่างกายยิ่งจะมีแรงมากขึ้น ถ้าแบบนี้ก็ไม่ไม่น่าอันตรายที่จะให้พ่อแล้วพ่อก็จะได้ตับของเราที่แข็งแรงด้วยค่ะ
ผมก็เองก็อยากจะขอขอบคุณครับคุณหมอ ที่ ให้การดูแลผมอย่างดีครับผม หายเป็นปกติหมดเลย
อยากจะขอบคุณทีมปลูกถ่ายตับของโรงพยาบาลที่ช่วยดูแลในเรื่องการผ่าตัดของพ่อและของน้องที่ได้ผ่าตัดออกมาได้ได้ดีได้ดีมากสามารถที่ทำให้เรารู้สึกมั่นใจและปลอดภัยในการผ่าตัดทุกทุกอย่างอะค่ะอยากจะขอบคุณทีมแพทย์ทีมพยาบาลผู้ดูแลทุกท่านแล้วพี่ๆทุกคนที่อยู่ในห้องผ่าตัดห้องพยาบาลห้องที่ดูแลเราทั้ง ตลอดการผ่าตัดการดูแลการรักษาทุกอย่างค่ะอยากขอบคุณมากแล้วขอบคุณจริงๆค่ะ
ในปัจจุบันนะครับการปลูกถ่ายตับนะครับเป็นวิธีการรักษาที่ดีที่สุดสำหรับผู้ป่วยตับวายระยะสุดท้ายหรือผู้ป่วยมะเร็งตับที่ ไม่สามารถรับการรักษาโดยการผ่าตัดได้นะครับ ในการปลูกถ่ายตับนะครับเราสามารถนำตับที่บริจาคเนี่ยมาจากสองแหล่งด้วยกันนะครับข้อที่หนึ่งก็คือจากผู้ป่วยบริจาคสมองตาย สองคือจากญาติสายตรงนะครับ โดยในปัจจุบันโดยเฉพาะในเขตภาคเหนือตอนบนของเรานะครับ เราจะพบว่ามีผู้ป่วยบริจาค อวัยวะจากผู้ป่วยสมองตายเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับทำให้มีผู้ป่วยที่รออวัยวะส่วนหนึ่งเสียชีวิตไประหว่างการรออวัยวะ ทำให้เราเลือกการปลูกถ่ายอวัยวะจากผู้บริจาคที่มีชีวิตที่เป็นญาติสายตรงกับผู้ป่วยนะครับ แต่เดิมการผ่าตัดสำหรับผู้บริจาคตับ เราจะทำการผ่าตัดแบบลักษณะแผลผ่าตัดเปิดนะครับ โดยลักษณะแผลผ่าตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะรูปตัว L นะครับ ใต้ชายโครงขวา ซึ่งแผลผ่าตัดจะมีขนาดใหญ่ แล้วก็ทำให้ผู้ผู้บริจาคเนี่ยมีอาการปวดแผล แล้วก็ใช้เวลาในการพักฟื้นนานนะครับ แต่อย่างไรก็ตามในปัจจุบันเนี่ยเรามีเทคโนโลยีที่ช่วยในการผ่าตัดที่พัฒนามากยิ่งขึ้น เรามีการผ่าตัดผ่านการส่องกล้องนะครับ แล้วก็ใช้แผลเล็ก ซึ่งการผ่าตัดผ่านการส่องกล้องเนี่ยทำให้ผู้บริจาคอวัยวะเนี่ยปวดแผลหลังผ่าตัดลดลงนะครับ ใช้เวลาพักฟื้นลดลง นอนโรงพยาบาลลดลงนะครับ ที่สำคัญผู้บริจาคยังสามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวัน กลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้เร็วมากยิ่งขึ้น และมีความปลอดภัยเทียบเท่ากับการผ่าตัดแบบผ่าตัดเปิดครับ